ทำไมคนไทยถึง ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษทำไมไม่กล้าแสดงออก ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยส่วนมากอาจจะอายหรือเปล่า บางทีเราอาจจะแบบไปเจอในกรณีสถานการณ์มันบีบบังคับเราให้เราพูด เราก็ต้องเรียนรู้ไปบ้าง ฮัลโหล สวัสดีครับ How many people you coming?
Hello? Two persons.
You have booking already? ถึงมันอาจจะไม่เป๊ะ ผมต้องพูดคำไหนให้เขาเข้าใจ ผมต้องพูดยังไง ความรู้พื้นฐานเราคือเราเรียนมาแล้ว จนเรามาถึงในจุดนี้เราคิดว่าโอเคเราได้ในจุดนี้จุดหนึ่งแต่ถึงมันอาจจะไม่ perfect อาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็ ผมคิดว่าโอเคนะครับ
Do you have any recommended dishes that's looking good?
Yes, we have some spicy soup with prawn and five fish. Yeah, we have five prawns and some garlic pepper with chicken.
อยากจะให้บูมแนะนำตัวนิดนึงครับว่าเป็นคนที่ไหนแล้วก็เรียนจบอะไรมาครับ
ครับผม ครับผมเริ่มที่แล้วผมเป็นคนอุดรครับผมบ้านเกิดอยู่ที่อุดรครับผมเรียนจบก็ม.2ครึ่ง
ม.2 ครึ่งครับครับ
ม .3แต่ผมไม่มีสิทธิ์ได้วุฒิเพราะผมเป็นพูดตรงๆก็เป็นเกเรนิดนึง
ก็คือเรียนจนถึงม.2 ครึ่งแล้วก็พอแล้วไม่จบม .3
ครับผมครับผมแล้วก็คือไม่พอแล้วเราก็คือเราติดเพื่อนด้วยก็คือผมไม่เอาแล้วทางเรียนนี่ผมไม่เอาแล้ว
ฮะ ฮะ ครับแล้วเป็นยังไงมายังไงครับทำไมถึงหันมาใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วขนาดนี้
ทำงาน ตัวผมจริงๆเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเราคือเรียนระดับสมัยประถมหรือสมัยมัธยมแต่เราก็ไม่ได้จริงจังกับชีวิตตรงนั้นก็คือพูดตรงๆก็เป็นภาษาที่เราไม่ชอบภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ คือเดิมทีไม่ชอบภาษาอังกฤษมาก่อน
ครับผม ครับผมแล้วไม่เคยคิดจะพูดเราไม่เคยคิดเราไม่ได้มีในหัวในจุดนั้นพี่เราก็ทำงานมาเรื่อยจนที่เราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษก็คือเราไปอยู่ผมไปอยู่ภาคใต้
ครับ ครับ
ไปเป็นลูกหาบเขาคือลูกหาบฝรั่งไปเป็นลูกหาบก็คือเราไปกับไกด์เราไปกับพี่ๆพวกพี่ๆที่เขาพาฝรั่งไปเที่ยวเราก็เดินตามเขามันเป็นลูกหาบอะผมเจอลุงคนหนึ่ง
อ่า
เขาอายุ60กว่า
อืม
พอมีฝรั่งเขาจะ ซื้อทัวร์เหมือนไนท์ซาฟารีเขาอยากไปส่องสัตว์แกก็ต้องมาลุงไข่นี่แก รายได้วันหนึ่ง1,500 ถึง 2,000 บาท
อืม
แล้วเราเป็นหนุ่มเป็นแน่นเนี่ยเราต้องไปแบกรายได้วันละ300-400แล้วคือค่าแรงขั้นต่ำเอ๊ะมันก็ต่างกันแต่เราหนักกว่าเขาคือเขาพูดอย่างเดียวเขาใช้ภาษาอย่างเดียวแต่เราแบกต้องแบกอันนี้ต้อง
อา อ๋อ อะฮะ เออ ทำไมเราทำไม่ได้เหมือนเขาบ้างอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับทีนี้ผมก็เลยเกิดความตั้งใจว่าอ๋อผมเป็นคนที่ผมอยากได้อะไรผมต้องพยายามผมจะพูดอะไรผมจะพยายามเราก็เลยต้องรีบเดินตามเขาพอถือกระเป๋าหนักๆนี่แหละเราต้องเดินตามเขาไปเดินตามเขาเพื่ออยาก
<chuckles> เรียกว่าหนักแค่ไหนอะ
ครับผมเพื่ออยากรู้
ก็ต้องถือตามให้ใกล้จะได้ยินใช่ไหมครับ
ฝรั่ง 20 คน ครับผมฝรั่ง20คนเอ๊ะไกด์คนนี้เขาพูดอะไรและฝรั่งคำถามเขาถามไกด์ว่ายังไงก็เหมือนสถานการณ์บังคับ
อืม ครับ
วันนั้นไกด์ไม่มีเลยไม่มีไกด์
อา
ก็คือแขกเยอะเป็นหน้า high season เราต้องพาแขกเนี่ยไปล่องน้ำเถ้าแก่ก็บูมไปลุยเลย ผมคือโดยไม่เป็นเลยนะโดยเราไม่เป็นแต่เราเคยฟังเข้ามา
ฮะ ครับ
แล้วเพราะไม่มีใครสอนไม่มีใครบอก
ครับ แล้วเราทำยังไงครับให้เรามั่นใจขนาดนั้นได้เนี่ยในเมื่อเราไม่กล้าอยู่
ก็เราดูจากที่กรุ๊ปไปข้างๆเราเพราะมันมีกรุ๊ปต่อกรุ๊ปไปข้างๆเราอ่ะ
อืม
be careful of your bum ระวังตูดคุณจากก้อนหินยกสะโพกนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
turn left turn right
ฮะ
เราก็เริ่มเป็นแหละตอนแรกฝรั่ง complain เยอะไหมก็ถือว่าไม่ complain นะเราบอกเขาก่อนแล้วก็คือยอมรับตรงๆ I'm sorry I'm speaking a little bit
อ่า
ก็คือผมไม่ก็คือเห็นดิ้นดิ้นอยู่บนต้นไม้ก็ลิงอย่างเดียวอะ monkey อะผมว่าผมใช้เวลาพูดภาษาอังกฤษเนี่ยไม่นานครับผมฟังแล้วก็พูดผมใช้เวลาแค่ 3 เดือน
โอ้โฮ 3เดือนเองนะครับ
ผมได้ทำงานครับผม 3 เดือน ไปเดินป่าไม่ได้เป็นลูกหาบแล้วก็รับออเดอร์อยู่ในร้านอาหารก็คือเป็นบังกะโลเล็กๆ
อา
ครับผม
นั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสแรกจริงๆที่ได้เริ่มใช้ภาษาอังกฤษ
ครับผม ครับผม Spicy soup สำหรับต้มยำกุ้ง you know ต้มยำกุ้ง
Is it spicy?
Yes, spicy. If you don't like spicy, you can tell me.
We could have it a little bit spicy. You have the chicken with cashew nuts?
Yeah. We have chicken with cashew nut, fried chicken with cashew nut นะ
Yeah. Okay, one of those, yeah, please. Thank you.
Okay.
แล้วจากการที่บูมเนี่ยได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยพอที่จะบอกได้ไหมว่าภาษาอังกฤษนี่มันยากตรงไหนครับ
มันก็ ไม่ยากนะ แล้วก็ไม่ง่าย แล้วก็ <laughs> ผมคิดว่าไม่ยากสำหรับคนที่ว่าคิดว่ายากผมคิดว่าคนที่เขาไม่กล้า คนที่ไม่กล้าครับผมคนที่ไม่กล้าเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีเรารู้สึกมันเราไม่มั่นใจตัวเอง
อา ครับ
เอ๊ะไม่มั่นใจตัวเองในจุดนี้เลยเลยจะพูดไกลเป็นไม่พูด แต่ที่จริงเราอาจจะพูดได้เราอาจจะคุยได้แต่เราไม่กล้าไงแต่ผมนี่ก็คือว่าเราอยากเป็นอ่ะเราไม่สนแล้วพูดผิดพูดถูกผม
อืม ฮะ
จัดไปเลยผมพูดไปเลยผิดถูกใช้มือบ้างใช้อะไรบ้างแต่เรามันพวกนี้เขาจะสอนเราเอง เราจะสอนตัวเราเอง
หลังจากที่มาทำงานอยู่ที่ร้านอาหารใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นนี่ได้ใช้ภาษาอังกฤษยังไงบ้างครับ
เราเรียนรู้สิ่งรอบตัวเราออก
อา
ก็คือโดยที่เรา
มันก็ต้องเรียนรู้เรื่องคำใหม่ๆในร้านอาหารถูกไหม
ใช่ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับผมโดยที่เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรเขาต้องการอะไร
จริงเหรออย่างยกตัวอย่างนะครับมีครับ
ก็มียกตัวอย่างก็มีครั้งหนึ่งก็คือฝรั่งเขาต้องการตะเกียบ
อา
แต่เราโดยไม่รู้นะว่าคือ ตะเกียบนี่คืออะไรเขาบอก I want chopstick ทำนองเนี้ยเขาบอกผมก็เอ๊ะจะทำยังไงเอาให้เขาได้
อา
เราก็จำเลยเกิดความจำขึ้นมา
อ๋อ
chopstick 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 เดินไปเลย แล้วก็ say yes ก่อน โอเคครับผม ก็คือมาถามคนที่พี่รุ่นพี่ที่เขาเป็นเฮ้ยพี่ chopstick คืออะไร
อา
เขาบอกตะเกียบตะเกียบโอ้ตะเกียบโอเคก็นี่ก็เราจำบางทีเราจำไม่ได้เราต้องคาบคำนี้
คือเราท่องเอาไว้ในใจเลยนะครับ
เรากลัวเราจะลืมแล้วก็ chopstick chopstick บางทีเพี้ยนไปมั่งครับผม
ชอบตลอดทางเลย ตอนนี้เป็นช่วงที่น้องๆ จะได้มาเห็นรูปแบบในการใช้ภาษาอังกฤษในแต่ละประโยคในแต่ละสถานการณ์ของบูมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราไปเริ่มกันดีกว่าครับกับตอนแรกที่แขกเข้ามา
ฮัลโหลสวัสดีครับ How many people you coming?
Hello? Two persons.
Okay, you have booking already?
No, we didn't book already.
Okay, we have in down there in the front and in riverside, and we have this karaoke also. Yeah, in air conditioned room. You want to choose?
Maybe by the riverside?
Yeah, you have something by the river, yeah?
Yeah, okay. Yeah, we have it. Follow me.
Okay.
Okay, thank you.
ครับจากรูปแบบของการพูดของบูมเมื่อสักครู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ
ครับผม
booking เรามีอีก2ทางเลือกให้น้องๆได้เลือกใช้นะครับเป็นรูปประโยคเกี่ยวกับการจองโต๊ะเช่นเดียวกันนะครับประโยคแรกก็คือเราสามารถพูดได้นะครับว่า Do you have a reservation?
Do you have a reservation หมายถึงว่าคุณได้จองแล้วหรือยัง
ครับผม
Reservation คือการจองนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือ have you booked the table? Have you booked the table? หมายถึงว่าคุณได้จองโต๊ะในร้านอาหารของเราหรือยัง
ครับผม Private flight is okay for you?
Yeah, it looks really nice.
Yeah,
Yeah, okay.
Ah,
okay, you have to sit
Yeah.
it looks very nice.
first.
Yeah, thank you. Yeah.
Okay, what you like to drink something?
You have some fruit juices?
Yeah, we have some lemon and some pineapple, banana and watermelons.
Maybe I'll go for a lemon. Can I have a lemon?
Lemon
Yeah.
shake.
Yes, please. Yeah. Thank you.
Okay, lemon shake. And you?
And I think I'll have the pineapple juice.
Pineapple juice. Okay.
หลังจากที่เรา greeting กันไปแล้วนะครับก็คือทักทายกันไปแล้วหลังจากนั้นจะต้อง
ครับผมทักทาย แล้วก็ต้องออเดอร์ครับผมรับออเดอร์ที่ว่าเขาต้องเครื่องดื่ม
ครับ
What you like to drink something?
ครับสำหรับคำนี้นะครับ เราสามารถพูดได้ในอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถูกเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ เราสามารถบอกได้ว่า What would you like to drink? What would you like to drink? หมายถึงว่าคุณอยากจะดื่มอะไร หรือ Do you like to drink something อย่างที่บูมพูดนะครับ
ครับผม
ก็คือมีอะไรบ้างที่คุณอยากจะดื่ม
ใช่
ก็ใช้ได้ทั้งคู่ครับ หลังจากที่ลูกค้าเขาได้สั่งเครื่องดื่มไปแล้วเนี่ย แล้วขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงต่อครับ
ครับผมแล้วก็ต้องถามกับแขกนะครับว่าเราต้องสั่งอาหาร
ครับ
What you like to order? ครับผม
What you like to order ฮะ
What you like to order?
หรือ Do you want to order?
ครับผมอะไรประมาณ
ใช่ไหมครับ
What you order some food?
ตรงนี้นะครับนิดนึงครับ Do you want to order นะครับ หมายถึงว่าคุณอยากจะสั่งอะไร หรือ Would you like to order นะครับ เป็นแปลเหมือนกันนะครับ Do you want to, would you like to เหมือนกันครับ แต่ว่า would you like to เนี่ยเป็นคำที่สุภาพกว่านิดนึงนะครับก็อาจจะทำให้ภาษาดูเบาขึ้น
Do you have any recommended dishes that have been good?
Yes, we have some spicy soup with prawn, like five fish. Yeah, we have five prawns and some garlic pepper with chicken.
ถ้าลูกค้าเขาสั่งอาหารแล้วเขาไม่รู้จะสั่งอะไรประโยคที่เราจะได้ยินบ่อยมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาถามหาอาหารที่จะแนะนำครับ อย่างเช่นคำว่า Do you have any recommendation? Do you have any recommendation? หรือว่าเขาอาจจะพูดว่า Do you have recommended dish? คุณมีจานไหนที่คุณจะแนะนำบ้าง ทีนี้พอบูมได้ยินประโยคนี้บูมจะตอบว่ายังไงบ้างครับ
ก็คือเราก็ต้องบอกแขกแล้วก็จะมีเมนูแนะนำส่วนมากก็ต้มยำกุ้งก็คือ spicy soup with prawns
Spicy อ๋อฮะ
หรือ fried fish.
What is the fried fish?
Fried fish like this one, this I show you, yeah, this one, this one,
Oh, okay.
yeah,
Oh, that looks nice, yeah.
Yeah.
and some spicy soup, some กับต้มยำกุ้ง you know ต้มยำกุ้ง
Ah, Tom Yum Goong, that's, yeah, I heard about that. That's nice.
Yeah, we have this also for some tom yum กุ้ง
Is it spicy?
Yeah, spicy. If you don't like spicy, you can tell me.
We could have it a little bit spicy. You have the chicken with cashew nuts?
Yeah. We have chicken with cashew nut.
Yeah.
Fried chicken with cashew nut นะ
Okay, what one of those, yeah, please. Thank you.
Okay.
เวลาที่เราแนะนำอาหารเนี่ยครับมันมีบ้างไหมครับที่ลูกค้าเขาบอกว่าเฮ้ยแบบใส่อันนี้ไม่ได้เขาแพ้อะไรเงี้ยเราต้องถามเขาก่อนไหม
ครับผมเราต้องถามอยู่แล้วในคำถามตรงนี้นะครับผมก็คิดว่าสำคัญในจุดหนึ่งของชาวต่างชาติเพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะแพ้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เขา
คือเราเสิร์ฟให้เขาไปแล้วเขาไม่สบายนี่ยุ่งเลยนะ
ครับผม ครับผมโอเค Do you have a food allergy?
No, I'm okay about seafood and everything, but I can't eat dishes with MSG.
อ๋อ MSG and you?
Is this okay?
Yeah, that's okay.
Okay, good.
No, I'm fine.
And you also?
I'm fine. I can eat everything.
Okay.
คำว่า do you have allergy นะครับ do you have allergy นะครับ allergy นะครับหมายถึงแพ้อาการแพ้ คุณมีอาการแพ้หรือไม่นะครับ ฝรั่งเขาก็อาจจะตอบนะครับฝรั่งเขาอาจจะตอบว่า yes I'm allergic to peanuts นะครับ I'm allergic to peanuts allergic to นะครับหมายถึงว่าผมแพ้ ถั่วลิสง allergic to peanuts บางคนนะครับแพ้ถั่วลิสงนะครับแต่บางคนก็ไม่ชอบให้ใส่ผงชูรสสำหรับผงชูรสเนี่ยเราจะใช้คำว่า MSG นะครับ MSG นะครับเป็นคำย่อครับ มาจากคำว่า monosodium glutamate นะครับแต่ว่าถ้าไปพูดคำนี้ให้ฝรั่งเขาฟังนะครับหรือพูดคำนี้ให้ชาวต่างชาติเขาฟังเนี่ยเขาจะไม่ฟังครับมันยาวเกินไปครับเขาจะใช้คำว่า MSG ก็พอนะครับ เรามาทบทวนประโยคต่างๆที่ได้เรียนรู้กันไปอีกครั้งนะครับ Greeting การทักทาย การต้อนรับ Do you have a reservation? Do you have a reservation? Have you booked a table? Have you booked a table? Order การสั่งเครื่องดื่ม What would you like to drink? What would you like to drink? Do you like to drink something? Do you like to drink something? Order การสั่งอาหาร Do you want to order? Do you want to order? Would you like to order? Would you like to order? ลูกค้าถามถึงเมนูแนะนำ Do you have any recommendations? Do you have any recommendations? Do you have recommended dishes? Do you have recommended dishes? ถามว่าแพ้อาหารอะไรบ้างไหม Do you have allergies? Do you have allergies?